เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคำว่าศีลเสมอกันเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับหลายคนสงสัยคำนี้นะครับพอดีวันนี้ผมมีไอเดียนะอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังคำว่าศีลเสมอกันนะครับมันหมายถึงการที่คนสองคนนะครับเขามีค่านิยมในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่เป็นทั้งความคิดเห็นตรงกันมันเป็นสิ่งที่ทั้งคุณค่าในความสัมพันธ์เนี่ยตรงกันผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะครับเรียกว่า ambitious มีเป้าหมายในชีวิตอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเก่งขึ้นอยากจะรวยขึ้นอยากประสบความสำเร็จนะฮะแต่อีกคนนึงเนี่ยไม่ได้คิดแบบเดียวกันอีกคนนึงติด comfort zone รักสบายนะครับไม่ได้อยากจะพัฒนาตัวเองหรือไม่ได้อยากจะก้าวหน้าขึ้นไม่ได้อยากจะมีเงินเก็บมากขึ้นหรือวางแผนการเงินใดๆนะฮะอ่ะแบบนี้แหละครับเมื่อคบกันไปเนี่ยพอเป้าหมายคนเรามันต่างกันเนี่ยสิ่งนี้มันถือเป็นหนึ่งในคุณค่ามันเป็น core value ของความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับพอมันต่างกันปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะไม่ match ไงนะฮะคนนึงก็รู้สึกว่าอยากจะทำอย่างนี้แต่อีกคนนึงก็ไม่อยากทำด้วยนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดความฝืดในความสัมพันธ์อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าศีลไม่เสมอกันนะฮะถ้าเกิดว่าศีลไม่เสมอกันเนี่ยคุณจะคิดตรงกันนะครับคุณจะเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์เห็นว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นและเติบโตขึ้นนะครับนี่นะฮะก็เป็นคำนิยามของคำนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อยากให้ครูวูดดี้เนี่ยออกมาทำคลิปเยอะๆนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับทุก1 Subscribe ของคุณทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ